โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับต้องชมมังนามอ่า วันนี้มาตั้งแต่เช้านะครับ อ่า เดี๋ยววันที่ เดี๋ยววันนี้ก็เดินทางแล้ว ไป กรุงเทพมหานครนะครับ อ่า ไปหาญาตินะครับเนาะ โอเคนะครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็ผมก็อยู่ตรง รางรถไฟครับ อ่า ขอพูดไกลๆนิดนึงนะครับ เหมือนมีรถกดผู้โดยสารนะครับ โอเค ก็ ก็มีไหนก็มีผมจะมี จะมีบอกท่านผู้ชมนะครับเนาะ เผื่อท่านผู้ชมไม่ ไม่ดูแลเออไม่ดูคลิปของผมนะครับ อ่า ซึ่ง เอ่อบคลหกสี่สองอ่ะ ผมก็ไปหาบคลเขาบอกว่า จะดีดที่บางที่บางวุนาทำไมจะดีดทำไม บอกว่าจะไปดีดหอไกลเออบ้านผมมันอยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งเนินตรงนู้นน่ะเห็นไหมผมเดินข้ามมา เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ข้ามมาตรงเนี้ย แล้วก็ผมอะเดินมาจากตรงนู้นแล้วก็มาถึงตรงหัวจักรก็ข้ามไปถ่ายกระบวนสิบสาม นั่นแหละสาเหตุนะครับว่าเนาะ ถ้าบคลได้ดูคลิปผมนะ เออ น้องหนูอะที่อยู่สถานีรถไฟหรืออยู่สถานีต่างๆอ่ะช่วยฝากบอกบคล หกสี่สองด้วยฝากบอกอุทาหรณ์นะครับว่าอย่าไปดีดที่บางนาอีก ดูแลว่าการดีดนะคือดีดขบวนสิบสามอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าไปหาบคล ขบวนหกสี่สองอ่ะเขาถามผมว่าไม่รู้เนี่ยมันตอบมันตอบว่าผมอ่ะผมก็เสียหายถูกไหม เออมันตอบว่าผมผมก็เสียหายถูกไหม ก็อย่าฝากบอกน้องๆว่าให้ไปดีดที่หอไกล หรือโรงโรงกบหรือหอไกล หรือ วางกดก็ได้ หกสี่สองจะได้มันไม่ ไม่ต้องลำบากกับผมอีก นะครับเนาะเพราะว่าบ้านผมก็อยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งตรงใกล้กับสะพานนะเดินไปหน่อยนึงอ่ะนั่นแหละบ้านผมอยู่ฝั่งนี้ นะครับเห็นไหมผมก็เดินมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเดินมาถึงตรงเนี้ยมันก็ อะไรอ่ะมันมีรถประมงทางที่จอดอยู่นะเดี๋ยวผมสีเนี่ย มีรถประมงทางที่จอดอยู่นะ นั่นแหละผมเดินมาถึงตรงนี้นี่ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มาถึงตรงนี้ข้ามตรงหัวจักรผมก็ไปถามเขาว่า มันดิด มันดิดขบวนอะไร ดูแลคือดิดขบวนสิบสามดูแล สิบสามสี่อ่ะปล่อยเลย ไปหกสี่สองไปเลย นั่นนะ ผมก็อย่าฝากเตือนนะครับเนาะ นายสถานีบางนาว่าเขาหาผมว่าไม่ต้องมายุ่งผมมันไม่ต้องมายุ่งอะไรเลยพอคลออะไรอย่างนี้ไม่ต้องมายุ่งเขาอะไรเนี้ย ก็มันดีดอะทุกคนจะดีดทำไมอะทุกคนนะ บอกให้ไปดีดเออไปดีดที่วังกาวังกาเขาปรากฏทับกิจเมืองเราเป็นก็ได้ไปดีดก็ได้ ไม่ต้องมาดีดที่บางหน้าหรอกฝากเตือนนะครับฝากเตือนบคลทุกคนด้วย นะครับผมก็ไม่ชอบเพราะว่าในการดีดนะในการดีดเข้ามาในรางสองรางสองเป็นรางหนึ่ง ในเนี้ย ให้ให้น้องให้น้องๆไปฝากบอก บอกบคล ด่วนดำด่วนน้ำมันใสฝากบอกด้วย ถ้าเกิดไม่บอกอ่ะเดี๋ยวผมจะไปโทรบอกกรุงเทพเอง น้องๆหนูคิดเอานะคิดเอานะผมจะไม่บอกกรุงเทพเองเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไป แบบ ไปต่อว่ากรุงเทพเลย บอกว่าดิบางหน้าดูดีมากบ้านบ้านผมอยู่ฝั่งนู้นนะเดินไปสุดตรงนี้ใช่ไหมเดินตรงนี้อ่ะ แล้วก็มาเดินถึงถึงตรงนี้แล้วข้ามแล้วข้ามหัว หัวเราจากไปคืออันต้อมนี่แหละที่ทำขบวนหกสี่สองตอนกลางคืนน่ะ แล้ว แล้วทำไมถึงต้องดีดกับขบวนสิบสามวะเออเออทำไมไม่ดีดที่หอไกลวะ ทุกคนก็งงเลยทุกคน ผมงงคนเดียวนะ งงคนเดียวนะไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบทุกคนก็งงหมดนะไม่ใช่นะ ผมผมงงคนเดียวนะตามพามาคนเดียว ที่หลังอะอย่าไปดิอย่าไปดีที่ไหนก็ไปดีที่หอไกลแล้วก็ไปดีที่โรง โรงกบได้ ไฟเกตได้หัวนงได้ได้หมดเลยทุกสถานี ไม่เชื่ออะ ไม่เชื่อคุณก็ไปนั่งรถไฟอะนั่งรถไฟขบวนไหนก็ได้นั่งไปดูอะไปดูว่า เออสถานีไหนอะมีรางสองสถานีไหนมีรางสี่รางห้ารางหกมีหมดเลย ไม่ใช่ก็ไม่ต้องนั่งรถไฟดู นะ ดูแล้วว่า ดูแล้วว่านี่นะ ผมก็หาบคลหกสี่สอง ผมถามว่าจะหนีทำ จะหนีที่บางหนีที่บางวนาทำไม บ้านผมอยู่ฝั่งนู้นนะไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนบ้านผมอยู่ฝั่งนู้นแล้วคนจะไม่หนีเพื่อ เพื่ออะไรที่หนังอ่ะที่หนังจำไว้เลยถ้าด่วน ด่วนดำด่วนน้ำมันสายไปเด็กที่วางกาดซะไปเด็กที่หอไกลก็ได้อย่ามาเด็กที่บางนา ไม่เอานะอย่างเนี้ยไม่ชอบเลยอย่างเนี้ยบ้านผมอยู่ฝั่งนู้น ผมอะจะเออจะมุดหัวเลยใต้ท้องรถไฟแล้ว ที่จริงอะที่จริงผมก็อยากทำนะเนี่ยผมก็มุดใต้ท้องรถไฟแล้วผมก็ไปหารถไฟ นะนี่น่ะสาเหตุน่ะ สาเหตุรถมันดีดกันน่ะ ในในการสองขบวนเนี่ยระหว่างหกสี่สองและหนึ่งสามอ่ะ ฝากบอก ฝากบอกนายสถานีด้วย ทุก ทุกจังหวัดจังหวัดไหนก็ได้คนอยู่กับสถานีไปบอกนายสถานีเลยว่าอย่ามาดีดที่อย่ามาดีดที่บางนาอีก ถ้าผมเห็นนะถ้าถ้าถ้าผมเห็นนะผม ผมมาจะจะฟ้องร้องที่หัวลำโพงเลย กรุงเทพอ่ะ อย่าให้เห็นอีกนะ ฝากเตือนอุทาหรณ์เลยอย่าให้เห็นอีกนะ รถด่วนน้ำมันสาย ด่วนดำอ่ะอย่ามาดีดที่บางนามาดีดที่หอไกลซะ มาดีไหนก็ได้แล้วแต่ไปไปไหนก็ได้ อย่ามาดีที่บางหน้าไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาเลยเนาะก็อย่าฝากไว้นะครับฮะ ใครที่อยากดูขบวนรถธรรมดา สี่ศูนย์เจ็ด และสอง สอง สองหนึ่งสอง สองศูนย์สอง แล้วก็ สี่ศูนย์หนึ่ง ก็ร้อยสิบสอง แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์สองที่ผมจะเดินทางคือ คือขบวนนี้นะครับ อ่า ก็ฝากน้องๆคิดนะครับ น้องๆคิดไว้นะ ฝากไปบอกบขรหก เอ่อ ด่วนดำ ด่วนน้ำมันใส่ฝากไปบอกด้วย ไปบอกบขรเลยไปบอกเลย ว่าอย่ามาดิดที่บางนาอีก ถ้าผมเห็นนะ ถ้าผมเห็นนะมีรถอีกอีก เดี๋ยวผมมันจะไปเดิน เดินน้องที่กรุงเทพได้เลย ไม่เอานะคืนนี้นะคืนนี้ไม่เอานะบางนาอ่ะ บ้านผมอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านผมอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งมอสานีไม่ใช่บ้านบ้านผมอยู่ฝั่งตรง ตรงเนี้ยเห็นไหมตรงที่มีศาลานั่นนะเออที่มีศาลาอยู่ แล้วก็มีเอ่อตึกโรงเรียนด้วย มีสีเขียวๆกับสีนั้นน่ะนั่นน่ะเออมามามาผมอยู่ฝั่งแถวนี้จริงๆนะครับมาฝากเตือนนะครับ ขอผมลาจบเท่านี้ครับ อ่า เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอรอบบ่ายสองนะครับ รอบบ่ายสองเดี๋ยวผมจะเดินทางนะครับ โอเคสวัสดีครับ อ่า